คนแก่ละ
เออเขามีได้กูกินเอง
จบกัน เพื่อนกู
ซื้อกับข้าวให้คุณตานะคะ
น้ำส้มใส่ชูเลยอันเป็นถุง
ซื้อกับแม่ค้า เพื่อนสนิทมิตรสหายของฉันโอ้ยอย่างสวยเนาะ
สวัสดีค่ะ
สวยเหมือนเดิม
จะถ่ายท้องนะถ่ายแต่หน้า
30 บาท โอ้ยอย่าถ่ายท้อง <laughs> อันนี้นะคะเพื่อนมาดามโพนะคะนี่เลยเพื่อนสมัยเรียนนะคะนี่มัธยมด้วยกันค่ะ นางขายของที่ตลาด
โอเค
มาอุดหนุนนะคะ
โอเค นี่คิดให้เราบริมาบ่
เอา ไร
หวานหัว
ไม่นะเดี๋ยวเราก็กลับประเทศดีนะ
โอ้ได้แต่เงิน
เออ
เข้ากับเก่านะหาเงินคือเก่า
เดิมไปก่อนหุ่นมากๆค่ะ ตอนนี้
เดี๋ยวก็จะหุ่นดี อีกไม่นานอีกไม่นานเกินรอเดี๋ยวก็หุ่นดี
ค่ะ
จ้า เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน
ได้
โอเค
ไปกันเด้อเธอ
โอเคโอเค
ซื้อกับข้าวให้ผู้เฒ่าผู้แก่ก่อน
เอาอย่างเอา
วันนี้ได้ก๋วยจั๊บนะคะแล้วก็มีไข่นะคะ เดี๋ยวรับไข่ก่อนสั่งไข่ไว้เรียบร้อยนะคะ เออหรือจะเอากล้วยทอดด้วย เดี๋ยวนะ อันนี้นะคะนี่ก็ใช่นะคะ แต่เราแบ่งนะ นะคะ เอาอะไรอีก ซื้อให้คุณตาวิเชียรไปกันเด้อ อะไรอ่ะ เพื่อสุขภาพอะไรดี เอาอันนี้แน่20 บาทเหรอ20 บาท เงินจ่ายแล้วนะคะขอบคุณค่ะ ได้มาแล้วนะคะนี่ นี่เอาไว้ตรงนี้ดีไหมเนี่ย วันนี้แดดร้อนมากเลยนะคะนี่ อู้สุดยอดดวงอาทิตย์นะคะ ไปทุกคนค่ะ1 2 3โอ้แดดดีมากเลยอ่ะ สุดๆไปเลยนะคะแดด ติดไฟแดงอีก จะไปเติมน้ำมันก่อนนะคะแล้วก็จะแวะเข้าไปหาคุณตาวิเชียรนะคะ ที่สุดของที่สุดคือแดดวันนี้ ยอดเลย เต็มที่นะคะ โอ้ เติมในรถเติมในรถ
เอากระต่อออกก่อน ค่ะ 50 บาททุกคน เดินมาถัง เรียบร้อยนะคะ เอากระเตาะขึ้นเหมือนเดิม โอ้ยพี่น้องเอ้ย โอ้ย บ้านคุณตาวิเชียรนะคะโอ้ยอย่าตำไปเด้อ โอ้บ้านหลังนี้ มีเรือด้วย วันนี้ฉันคงจะ แล้ว มีทางไปหลายทางนะคะเลาะหมู่บ้านไปนะคะ หลังนี้ สุดไปแล้วเดี๋ยวให้รถผ่านก่อนนะคะ อันนี้ บ้านหลังนี้เขาก็ยังอยู่นะคะแต่ว่าข้างบนอ่ะมันห้างหมดแล้วนะคะ ฮัลโหลฮัลโหล คุณตาอยู่ไหม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ตื่นแล้วแม่มาดามมาให้
บ่เป็นหยังดอกเราบ่ตื่นกันให้เรานอนโลดล่ะเอ้ย
โอ้ย
โอ้ถอดหมวกก่อน ถอดก่อนนะคะ กับข้าว มีกล้วยทอด แล้วก็มีก๋วยจั๊บนะคะ ก๋วยจั๊บ กวาดเฮือนกวาดซ่าน แม่มามื้อนี้คือสะอาดเลยนะ
ค่ะ
สะอาดสะอ้านแต่ถ้าอะไรเฮ็ดอัน ไม้ตากผ้าอยู่ใช่ไหมเราตากผ้าอีละ
แล้วแต่ผ้า
มาชุดนี้นางดูสะอาดสะอ้านขึ้นนะนี่
เนื้อว่าจะซื้ออาหารค่ะ
ซื้ออย่างคะ
เนื้อว่าจะซื้อเสื้อมามัดเอา
อ๋อค่ะเสื้อมามัดเอาว่า
ค่ะ
อ๋อเดี๋ยวมันมีสายอยู่บ้านเดี๋ยวเอามาให้
ค่ะ
สายมันเป็นสายไฟคล้ายๆสายไฟอ่ะ
อันจะเอาอยู่บ่อันเรียนน้ำพัวนูหันพัวนูจะให้ของคนงามขนาดมันเป็นผ้าเลื่อมๆแล้วจะไปใส่ทองเอาเด้อค่ะ
ฮะ เรียนยังคะ โอ
มีใส่ทอง
้ โอ้ มีให้พระเอก
ค่ะ
โอ้คือเสียหายเนาะ
จะมาเลี้ยงพ่อแต่ค่อยละเบาหัน้
โอ ค่ะขอบคุณหลายๆ
อันเสื้อผ้าได้เป็นอะไรยังมีอยู่บ่
ฮะ เดี๋ยวน่าจะ FC เขามาเบิ่งก่อนค่ะ
ค่ะ
ยังไม่รู้เลยนะคะ
ค่ะ
เฮ้ยเฮาอาหารเม็ดเพิ่นบดยัง
ยังค่ะ
บ่ยังเนาะอ๋อ อะไรคะไม่เคยเห็นบ่เอาอาหารในเพิ่นในเด้อน่ะเพิ่นหิว
ค่ะ
คุณตาสวัสดีค่ะคุณตา กินข้าวกินน้ำยังเนาะค่ะคุณตา
โอ้กินแล้วค่ะ
กินตอนได้กินละบ้า โอ้ยพนักงานต้อนรับเต็มเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ชุดก่อนมาลืมถอดเกิบขออภัยมากๆนะคะ FC ทุกท่านนะคะ
โอ้ยบ่เป็นหยังหรอกค่ะ
เป็นแล้วครับ ธรรมดาแล้ว
วันนี้ เป็นไรคุณตามานี่ ใส่วิทยุอ่ะฟังได้อยู่บ่
ได้อยู่ครับ
ได้อยู่เนาะ
ได้อยู่ค่ะ
มวนกรุ๊บหรอบ่
มันก็
แม่นบ่คะ
มันเลย
บ่แม่นก็คือในฟ้อนผู้เดียวบ่คุณตา
อ่า
ฟ้อนอยู่บ่
ครับ
บอ
อ๋อบ่เนาะ ตั้งกล้องก่อน พนักงานต้อนรับ อุ้ยรถแล่นหักค่ะนะยางแห้งเลย
เป็นตาญาติเนาะ
เป็นตาย่านเนาะอุ้ยมดขึ้นจังน้อยด้วยนี่ ขออนุญาตเปิดไฟกันเด้อ เป็นไรเนาะวิทยุนี่ เสียงดีบ่คุณตา
ครับเสียงดีอยู่
จ้าเสียงดีอยู่
ดีเนาะ
ครับ
นี่เด้อค่ะคุณตากับข้าวกับน้ำคุณตานี่
ค่ะขอบคุณค่ะ
คุณตามาเห็นดอกเนาะคุณตา
ผม
กินกล้วยทอดก่อนก็ได้ค่ะ
ครับผม
กินกล้วยทอดก่อนนะนี่ นี่คุณตาค่ะ กินกล้วยทอดก่อนเด้อ
ให้มาดามอยู่ดีไม่แห้งค่ะ
มีอย่างเนาะกับข้าวจ้า มีอย่างเนาะกับข้าวมีอย่างนี้
หมูย่อลูกเคยเพิ่นซื้อให้
อ๋อ กินแต่เช้าบ่
ค่ะ
โอ้มันนี่กับข้าวหลายเด้อมันนี่
โอ้โอ้โอ้แมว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 
โอ้แมวสิกินกล้วยทอดก่อนค่ะแล้วก็ก๋วยจั๊บเนี่ยไว้ในนี้เลยล่ะเนี่ยค่ะไว้ก่อน
อืม
มีไข่มีก๋วยจั๊บก๋วยจั๊บอ่ะอันนี้หมูยออย่างล่ะ
ค่ะ หมูย่ออันเป็นแผ่นค่ะ
อ๋อบ่เพิ่นกินเบิดบ่นี่
ค่ะ
โอ้มันนี่กับข้าวหลายเด้อเนาะ
กับข้าวหลายอยู่
โอ้กับข้าวหลายมันนี่ ปิดไว้ปิดไว้อ่ะ กินเลยค่ะคุณตา แซ่บบ่
ครับ
แซ่บ
เออมักน้ำเย็นอยู่บ่
ครับ
กินอยู่เนาะน้ำเย็นน่ะนะเนาะ
อันหน้าอะยังค่ะเพิ่นมานำมาดามมือหัน
อ๋อช่องในโพธิค่ะ
โอ้
ใช่ เพิ่นใจดีได้นั่นน่ะ
ค่ะเพิ่นใจดีเนาะ
เนี่ยเพิ่นใจดีได้นั่นน่ะ โอ้ กินอิ่มแล้วบ่นี่ ตัวลายๆนี่นะ
อิ่มแล้วค่ะ
อิ่มแล้วบ่น้องแมวเนี่ยนะ
ค่ะ
อาหารยังอยู่ใช่ไหมอาหารหมาแมวเนาะ
ค่ะ เพิ่นว่าสิหากางเกงมาให้ผัวหนูใส่เพิ่นว่า
เพิ่นก็สิหาอยู่ละเดี๋ยวเพิ่นก็จะหาให้
อืม
ค่ะ
คุณตาสิมีอันผู้ใหญ่ใจดีนะเพิ่นฝากอันของมาให้คุณตาอยู่เด้อ
ครับผมครับผม
แต่ว่า
ขอบคุณค่ะ
<coughs> หนูสิเข้ามาอีกเทื่อนึงก็น่าจะเป็นประมาณพรุ่งนี้นะ
ค่ะ
ครับผม
หรือว่าถ้าไม่พรุ่งนี้ไม่ว่างจริงอาจวันถัดไปก็ได้
ครับผมครับผม
ค่ะ ของอะยังค่ะมาดาม
น่าจะเป็นเสื้อผ้า ของคุณตานะคะ
ค่ะ
จักกับคุณตาจะถูกใจบูนี่
<laughs>
โอ้
โอ้ยถึกใจอยู่แล้ว
ย ถูกใจเนาะ โอ้ยเต็มอัญญะเลย
ขนาดผัวถ้าคอยก็สิให้ซองเรียนพุ่นเพิ่นเว้า
สองเหรียญเหรียญยังเนาะเนาะ
ค่ะ โอ้ยเรียนพระ
เหรียญพระ
<laughs> งามอยู่ได้
โอ้ย
มันเป็น
ไม่หนอ
มันเป็นอันแนวอันพระลืมๆมันเป็นอันแนว
อ๋อพระเลื่อมๆบ่
คือค่ะคือสอย
แซ่บบ่คะคุณตากล้วยทอดเนาะ
ครับ
กล้วยทอดมันทอดกินไปก่อน
ครับ
กินแล้วก็แซ่บเลยล่ะบ่ะคุณตา
ครับ
เนาะ
เพิ่นมาจะขอเบอร์โทรนำมาดามเพิ่นบอก
อ๋อ ขอเบอร์โทรบ่
ค่ะ
อ๋อไม่ต้องขอก็ได้อันเดี๋ยวมาซุมื้อดอก
ค่ะ ค่ะ
<laughs> มาประจำอยู่แล้ว ใส่นอกเบิ่งเทศวิทยุก่อน
โอ้
เออ
ยฮ้อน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 
นะ เอาคือบ่ได้ยินเสียงนี่บอกอ๋อได้ยินแล้ว
คอยกินจบเจือนะ
อ๋อได้ยินอยู่ได้ยินอยู่ แต่ว่าต้องเอาเสาอากาศขึ้นนะคะ
ค่ะ
ถ้าเอาเสาอากาศขึ้นเนี่ยมันก็ ปานใด ใส่นอคุณทาฟังกลางคืนบ่
ครับ
18.25 เมกะเฮิรตซ์
ได้อยู่ได้อยู่ ฟังตลอดบ่คุณตาหรือจังใด
ฟังตลอด
ฟังตลอดเนาะ
ครับ
ค่ำคืนก็ฟังบ่คะ
ครับ
เช้ามาก็ฟังข่าว
อ่ะเนี่ย
การเมืองวะคะ
เสื้อไม่ยิ่งกับพี่บ่ค่ะมาดาม
เสื้อผู้หญิง
ค่ะ
ก็สิมีอยู่บ่ อัน ยังบ่รู้เลยยังแต่เบิ่งก่อนเนาะ
ค่ะ
เสื้อชุดก่อนน่ะใส่ได้อยู่บ่
ใส่ได้อยู่ค่ะ
อ๋อยังไม่เห็นใส่เลย
ค่ะ
เห็นแต่ใส่เสื้อเจ้าของอยู่
ค่ะ ผัวหนูมือหันกับสิใส่แล้วว่าเสื้อดำ
บ่
เอาไว้ไปงานศอกงานศพแล้วว่า
ใส่รถ เออใส่รถ
ค่ะ
มีใส่นะ
กางเกงก็บ่มีใส่แล้วว่าว่าจะใส่กางเกงยีน
เพิ่นว่า <laughs> โอ้ยนอนเรียบราบพุ่นนะ
คอยกินนะ
ค่อยๆกินค่ะคุณตา มื้อนี้มามื้อนี้ อันพุ่นบริเวณบ้านนี่ค่ะสะอาดสะอาดขึ้นยกเว้นตรงนี้นะคะขี้ไก่หลาย
ค่ะ
ข้างล่างเพิ่นก็เริ่ม
ยังบ่ทันได้มีเวลาล่างเพิ่นว่าอ้าว
อ๋อฮะ
หนูจะไปทำของเขาลูก
อ้อยอ้อย
ของน้า ดื้อแท้นี่ฮะ
เต็มเลยนี่อ้าวคุณตาหนูขออนุญาตกลับบ้านกันเด้อ
ครับผมครับผม
อยู่ดีไม่แห้งได้คุณตาคะ
ครับครับ
โอ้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 
อ้าว
อย่าขึ้นอย่าขึ้นลูก
โอ้ยฮ้อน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 
ยังอยู่เนาะอาหารเนาะสัน
ค่ะยังอยู่ค่ะ
เออให้เพิ่นกินบ่แม่นจ้องไว้อยู่เทิงกกไม้ได
ค่ะ
ให้เพิ่นกินน่ะนะ
ค่ะ
บ่แม่นเพิ่นหิวข้าวบ่หมานั่น
หิเกลือเลยค่ะมื้อเช้านี่
เกลือแล้วเนาะ
เพิ่นฮ้อน
ฮ้อนบ่แม่นเพิ่นตากแดดบ่อีหล่า ฮะบ่แม่นเพิ่นตากแดดบ่น่ะ
จังหวะลูกเถอะ
เอามันเข้าห่มแน่
ทั่วเฮามัดมื้อเช้านี่ ให้เพิ่นมาก่อน
เออปล่อยเพิ่นแน่บอกกะล่ามเพิ่นแบบ
ค่ะ
ไว้มองไกลๆจักหน่อยแบบว่า
อืม
คลายเครียดนะ แบบว่าบ่ต้องอยู่ที่เดิมสินะกินไก่เนาะ
ค่ะ
เพิ่นฮ้อนแน่พุ่นน่ะ
มือใหม่เพิ่นเลยเนาะมาดามจังมาเนาะ
จ้ามือใหม่พุ่นละ
ค่ะ
มื้อนี้ก็คือเดี๋ยวไปธุระต่อก่อน
ค่ะ
เวียกงานหลายขอบคุณหลายๆเด้อ
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวที่ซื้อกับข้าวกับน้ำมาให้ค่ะ
คุณตา ไปแล้วเด้อค่ะเด้อคุณตาอยู่ดีไม่แห้งเด้อค่ะ
ค่ะให้อยู่ดีไม่แห้งค่ะ
จ้า
ให้มาดาม
อ่ะ no no no
สุขภาพแข็งแรง
อ่ะ no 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 กับข้าวกับน้ำมีอยู่ลูกกับข้าวหมาแมวมีอยู่
ค่ะ ค่ะเพิ่นว่า
เออเอามาได้หลายรถเสื้อผ้าจ้า
ค่ะ
มันนะ สมุนเต็มนะกับข้าวกับน้ำเหลืออยู่เด้อ
เหลืออยู่
เออหลายอยู่
อาหารก็ยังอยู่
เออเดี๋ยวจะเอามาให้มื้อหลังเนาะ
ค่ะ
ไปไปลูกลูก
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาดามจะกลับแล้ว งานอัน
คะ
ทำอันสนามหลวงในมาดามที่มาอยู่ปะคะ
ไม่ยังสนามหลวง
อันธรรมะสัญจร
ธรรมะสัญจรกับมานะคะ
ค่ะ
ไปเอาลงท่านอยู่ละ
บ่ค่ะ
เป็นยังคือบ่เอา
บ่ยันเขาเอาใส่
ไผสิเว้าใส่เฮา เฮ้ยไผเว้าให้ไผดอกลงท่านน่ะนะมาดามหมู่พ่อก็ไปเด้อลงท่านน่ะ
ค่ะ
ไปเอาของกินบ่ได้
ค่ะ
ไปเอารถบ่มีไผว่าดอก แต่ว่าหากเข้าแถวไปเอาตามระเบียบ ไปเลยเด้อจะให้คุณตากิน
ค่ะขอบคุณค่ะ
อย่างน้อยก็ได้น้ำได้หยังให้เพิ่นกิน
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ที่มาดาม
ได้ค่ะได้
เงียบเงียบ
เต็มเลย
ค่ะ
ขี้แมวขี้แมวต้องลบขี้แมวไปลบคุณตาไปเลยเด้อค่ะ
มาดามเป็นคนมีเสื้อผ้าคุณตา
ไปนะคะ จ้ามาวันนี้ก็บ้านนางแลสะอาดขึ้นสักหน่อยนะคะ ก็ดูดีขึ้นสักหน่อยนะ ทำดีแล้วก็ชมนะคะ คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้มาดามเมืองโพธิ์ ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ฝากคอมเมนต์ใต้โพสต์ติชมกันได้สวัสดีค่ะ